สวัสดีครับเพจโซนิกหนึ่งสองห้ารถบ้านแต่งสวยนะครับ อันนี้รีวิวโซนิกตัวเก่านะครับ อันนี้เครื่อง หกสิบ มิลชักสามนะครับ เป็นรถสเต็ปเครื่องซิ่งกึ่งใช้งานนะครับ ก็คือ เครื่องหมกนะครับพูดง่ายๆ อันนี้ไล่คาบูเอ็นโปนะครับ เครื่องยนต์ก็ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ แคมแต่งกระเดื่องโรลเลอร์นะครับอันนี้ ชุดสีก็เป็นชุดสี ทำให้ใหม่นะครับ สีพิเศษนะครับ เป็นสีฟ้าประกายนะครับ นี่นะครับ จะมีประกายมุกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เห็นมุกไหม นี่นะครับ เป็นประกายนะครับ อันนี้ทำเป็นทรงทรงเตี้ยนะครับ ทรงเตี้ยใส่ท่อตีนะครับ คอท่อเกียงเอาเงินส่วนปลายก็เป็นปลายโยซิปลายตลาดทั่วไปนะครับ นี่ครับทรงทรงคอมันจะสวยนะครับ ปลายก็ปลายตลาดทั่วไปตามสเปคเครื่องนะครับชุดเบรกหลังก็ เปลี่ยนให้ใหม่ยกเซตนะครับ ปั๊มหลังแล้วก็ปั๊มกระทุ้งใหม่นะครับล้อขึ้นให้ใหม่นะครับ อันนี้สีมันค่อนข้างที่จะดูแบบหวานๆโทนอ่อนๆก็เลยใส่ล้อดำเพื่อให้มันดุๆตัดนะครับ หม้อน้ำนี่เลยนะครับ หม้อน้ำสปาร์คหนึ่งสามห้านะครับ อ่า ยัดเข้าไปนะครับ ประกับนี้เป็นประกับอ่า ไม่แน่ใจนะครับ เป็นของพวก วี อาร์ หรืออะไรนะครับ เนี่ยครับลื่นนะครับ เบาะม่วงนะครับริคาโดนะครับ ชุดโซ่สเตอร์ก็เบิกให้ใหม่นะครับ นี่นะครับ ขาตั้งข้างอะไรก็เปลี่ยนสปริงเปลี่ยนน็อตให้ใหม่นะครับ ฝาเครื่องเก็บสี สอง เค เปลี่ยนน็อตให้ใหม่ครับน็อตเครื่องน็อตหิ้วเครื่องนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ฟังเสียงเลย สตาร์ทง่ายนะครับ ขับสนุกครับคันนี้แบบ ติดมือดีนะครับ วิ่งดีนะครับ เพราะว่ากระเดื่องมันกระเดื่องรถเรือครับ มันจะลื่น ระบบไฟติดครบนะครับไล่ให้ติดครบหมดนะครับ ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวนะครับ แต่ไม่มีนะครับ ซื้อแต่มาใส่ได้นะครับ ต่อสายต่อปลั๊กไว้เรียบร้อยใช้งานได้เลยนะครับ ดูนะครับ ไฟท้ายก็ติดนะครับ ติดติดมือ บอกเลยคันนี้ขับสนุก ไม่รอรอบไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ ลื่นๆนะครับ มากับมือเลยนะครับ กล่องก็เป็นกล่องกล่องแต่งนะครับ นะครับ นิ่งๆนะครับคาบูไล่ให้จบๆนะครับ ระบบไฟก็ใช้งานได้จริงนะครับ ขับในท้องถนนจราจรก็ อ่าขับใช้งานได้จริงนะครับ ซิ่งแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ นี่นะครับ เงียบกริบนะครับ โอเค ใครเล็งไว้ก็จัดครับผมนานๆทำทีครับทรงนี้นะครับ